หลายๆคนเทรดทำกำไรแต่ไม่รู้เป้าตัวเองว่าควรเอากำไรเท่าไหร่ ล่าสุดผมไปฟังวิทยากรท่านหนึ่งเป็นพิธีกรดังเลยนะของ Standard Wealth เขาสามารถ เกษียณได้ตอนอายุ 35 เขาบอกว่าปัจจุบันทำงานหลายอย่างใช้เวลาส่วนใหญ่การทำงานและหันมาลงทุนในกองทุนรวมครับ เพื่อนมี Multi Income Stream หารายได้หลายช่องทางการเทรดเป็นช่องทางหนึ่ง แล้วเพื่อนต้องหยุดทำงานและได้ไม่หยุดจากการใช้กองทุนรวม คุณเฟิร์นเนี่ยเขาไม่ได้เทรดแต่เขามีงานหลายทาง วันที่เขาจบมาวันแรกแล้วได้เงินเดือนเดือนแรก 12,000 มันก็เท่ากับพวกเราทุกคนนั่นแหละ พอเดือนแรกปุ๊บ คุณแม่พาคุณเฟิร์น ไปซื้อคอนโดเลยครับ เดือนแรกเลย แล้วสร้างหนี้คอนโดเลยตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วแม่บอกว่าก็เอาเงินค่าผ่อนเนี่ยเป็นค่าเช่าคอนโดไป ค่าผ่อน 50% ของเงินเดือนครับ เขาผ่อน 6,000 นะฮะ แต่เพราะเขาเพิ่งจบ รายจ่ายเขายังมีไม่เยอะ แล้วเขาเพิ่งจะได้เงินเดือนเป็นของเขาเป็นเดือนแรก เขาเลยถูกฝึกมาตั้งแต่ เดือนแรกของการมีเงินเดือนคือเก็บ 50% ครับ เหมือนกับถ้าเราอะ เริ่มฝึกการออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆยิ่งโตยิ่งสบาย คุณเฟิร์นบอกว่าถูกฝึกให้เก็บเงิน 50% ของเงินเดือนตั้งแต่เดือนแรกของการได้เงินเดือน เพื่อนว่าพอเขารายได้เดือนละ 50,000 สบายไหมครับสบายครับ เดือนละแสนสบายไหมฮะสบายครับ เพราะ 6,000 เหลือมากูยังใช้ได้คราวนี้พอเหลือ 25,000 พอเหลือ 50,000 สบายสบาย นั่นคือวิธีการหรือแนวทางของเขา คุณเฟิร์นเขาบอกว่าอายุ 35เนี่ยเขาลองคำนวณแล้ว ถ้าเขาอายุ 60เขามีเงินเท่านี้ตอนนี้ ถ้าเขาต้องใช้เดือนละ 50,000 จนตายเนี่ยเขามีเงินเท่านี้พอไหมพอแล้ว เขาเกษียณได้แล้วเพื่อน หลายๆคนเทรดทำกำไรแต่ไม่รู้เป้าตัวเองว่าควรเอากำไรเท่าไหร่ มันถึงจะเพียงพอต่อความมั่งคั่งของคุณไม่ต้องมี100 ล้านหรอกครับ มีเท่าที่คุณรู้สึกว่าตัวเองแม่งมีฟรีดอมแล้วคุณจะมีความสุขโคตรๆสมมุติว่าถ้าวันนี้ ผมมีตัวเลขในใจแล้วว่าผมต้องมีเท่านี้ชีวิตผมมีความสุขแล้ว ถ้าเกิดผมรู้ว่าผมกำลังไปถึงตัวเลขนี้ได้แบบสบายๆเนี่ยผมเลยมีเวลาไปออกกำลังกายไง ผมเลยมีเวลาไปฟิตเนสไง ผมเลยมีเวลาไปทำเรื่องพวกนี้ไงไปสัมมนาโดยที่แม่งกูก็ออกด้วยแล้วกูก็ไปช่วยเพื่อนด้วยเพราะ มัน for passion มันมีความสุขกับการทำแล้วไง เพราะถ้าเกิดเป้าเราเท่านี้แล้วเรากำลังไปตามเป้าอยู่แล้วมันมีความเป็นไปได้ก็จะถึงอ่ะทำไมเราต้องไปหาเงินเพิ่มอีกวะ เราไปใช้ passion ความสุขเราไม่ดีกว่าเหรอวะ อย่างคุณเฟิร์นตอนนี้เขามาเป็นพิธีกรเนี่ยเขาทำเพราะความสุขแล้วนะเขาทำเอาสนุกแล้วเพื่อนเข้าใจอารมณ์นี้ไหม เนี่ยเขาเรียกว่า freedom free time trader เข้าใจความหมายไหมเนี่ยเรียกว่า free time trader free time คือกูเทรดก็ได้กูเทรดเอาสนุก เพราะชีวิตกูแม่งเกษียณได้แล้วอะ กับเทรดแบบเครียดแบบไม่ได้ไว้เดือนนี้ถ้ากูแตกนะลูกกูไม่มีข้าวกินน่ะอย่างนั้นน่ะ เพื่อนเข้าใจอารมณ์ไหมมันคนละบริบทแล้ว